สวัสดีค่ะสาวๆ สวยได้ไม่ยากมาพบกับสาวๆ อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นการแต่งหน้าในชื่อลุคว่าแต่งหน้ายังไงให้ถ่ายภาพขึ้นนะคะ ให้แบบว่าแต่งหน้าให้ขึ้นกล้อง เพราะว่ามีน้องขอกันเข้ามาในแฟนเพจนะคะ ว่าพี่อ้อมคะอยากให้แต่งหน้าแบบว่าไปถ่ายภาพติดบัตรให้หน่อยนะคะ เพราะว่าน้องเขาจะไปถ่ายภาพติดบัตรอะไรสักอย่างนะคะ พี่อ้อมก็เลยเอ๊ะถ่ายภาพติดบัตรแล้วก็อยากจะมาแชร์วิธีการแต่งหน้ายังไงให้ถ่ายภาพในรูปแบบอื่นๆก็สวยได้เหมือนกันนะคะ ก็เลยลุคนี้สามารถแต่งไป ถ่ายภาพติดบัตรได้นะคะ หรือว่าจะแบบว่าถ่ายภาพชิลๆแบบว่าอัพ Facebook หรือว่าแต่งหน้าถ่ายภาพสวยๆกับเพื่อนนะคะ ก็หวังว่าลุคนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆนะคะ เราไปแต่งหน้าให้ถ่ายภาพแล้วขึ้นกล้องแบบนี้กันค่ะ ไปกันเลย ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่สังกุงสูงสุดนะคะ ม้วนโหลผมเอาไว้ก่อนนะคะอ่ะ มาเริ่มกันตั้งแต่ขั้นตอนของการลงรองพื้นนะคะ แต่งหน้ายังไงให้ขึ้นกล้องนะคะ อันนี้เป็น ทริคส่วนตัวเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวพี่อ้อมเองนะคะ แล้วก็จากการศึกษานะคะ จากช่างกล้องอะไรอย่างนี้ก็จะถามน้องๆทีมงานอะไรอย่างนี้นะคะ น้องที่ทำงานพี่อ้อมเนี่ยเขา มีความรู้ความสามารถด้านการถ่ายภาพว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าภาพเคลื่อนไหวจากส่วนตัวที่เขาเนี่ยถ่ายให้เราว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออมาดัดแปลงแล้วมาแชร์ให้น้องๆกันนะคะอ่ะ สำหรับการถ่ายภาพเนี่ยแต่งหน้ายังไงให้ถ่ายภาพขึ้นเนี่ยน้องคนไหนที่ชอบความ shimmer ชอบความฉ่ำวาว โจทย์นั้นเราข้ามไปนะคะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเวลาถ่ายภาพให้สวยขึ้นกล้องเนี่ยจะเป็นเนื้อ matte ซะมากกว่าเนื้อ matte จะออกมาเนื้อสัมผัสให้สวยกว่านะคะ มันจะดูแบบว่าจริงกว่าไม่ไม่หลอกเวลาแบบว่า สาด reflect อะไรอย่างนี้ หรือว่าเขาเอาไปใช้โปรแกรมในการตัดต่อภาพอะไรแบบนี้นะคะ อุ้ยพูดตอนหน้าล้นแบบว่านานไปเดี๋ยวน้องๆจะตกใจนะคะอืม เรามาเริ่มต้นด้วยการลงรองพื้นดีกว่านะคะ พี่อ้อมบอกแล้วว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อ matte รองพื้นของพี่อ้อมวันนี้ก็เลยจะเลือกใช้ Estee Lauder Double Wear นะคะ ซึ่งเป็นรองพื้นลูกรักเนื้อ matte อันนี้ใช้เหลือนิดเดียวแล้วว่า เหลือแค่ค่อนๆเองนะคะ เห็นไหมเหลือแค่นี้เองนิดเดียวเลยนะคะ จะใช้ตัวนี้สีที่พี่อ้อมใช้ หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง แสนนะคะ เขย่าก่อน ใช้รองพื้นเนื้อแมตต์แล้วตัวเนี้ย ถ่ายออกมาสวย แล้วก็อีกอย่างคือเวลาเราจะแต่งหน้าถ่ายภาพเนี่ย อย่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่มี เอส พี เอฟ สูงนะ มันจะ เขาเรียกว่าอะไร เกิดอาการ หน้ามันจะ วอกอะค่ะ เออ หน้ามันจะแบบลอยๆ มันจะแบบ ไม่สวยนะ สำหรับแปรงก็เป็นแปรง Expert Face Brush จาก Real Technique นะคะ ผลิตภัณฑ์พี่อ้อมออกมาประมาณนี้นะคะ ก็ ใช้นิ้วมือของเรา วอร์มผลิตภัณฑ์แบบนี้ก่อน ให้เขามีความ อ่อนตัวลง เสร็จแล้วก็ แต้ม เสร็จแล้วนะคะ conceal ใต้ตากันดีกว่านะคะ คอนซีลเลอร์ตัวนี้ตัวเดิมค่ะ คอลเลกชันสีที่อ้อมใช้เบอร์สองนะคะ ทาลงไปให้ทั่วบริเวณแพนด้าของเราเลยค่ะ ก็แต้มผลิตภัณฑ์ พักไว้บนหลังมือแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้ววอร์ม แบบนี้ เสร็จแล้วก็ แพ็คไป อ่าเมื่อได้ใต้ตาที่ดีแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมา contour ใบหน้ากันสักเล็กน้อยนะคะ ยังคงใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดิมค่ะ รองพื้นจาก Essence นะคะ Soft Touch Mousse Makeup ค่ะ สีที่พี่อ้อมใช้ Matte Honey ค่ะ สร้างแสงและเงา เวลาถ่ายภาพเนี่ย ห้ามลืมเลยจริงๆนะกับการ contour มันจะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีเค้าโครงที่ชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ มีเส้นขอบให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ยิ่งแบบ เราทาแป้งแต่งหน้าเสร็จอะไรแบบนี้ค่ะ หน้าของเรามันจะ ไม่ค่อยมีเส้นขอบ เราต้องสร้างกรอบให้ใบหน้า มันก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูชัดดูแบบ ดูสวยดูจริงขึ้นนะคะ ดูจริง จริงตรงไหนเนี่ยกำลังหลอกลวงเขาอยู่ชัดๆเลยเนี่ย อ่ะ แล้วก็ ใช้ นิ้วนะคะ จุ่มนิดนึง ลากดั้งก่อน สำหรับขั้นตอนของการทาแป้งเขียนคิ้วก็ปกติทั่วไปเดี๋ยวบอกผลิตภัณฑ์ที่พี่อ้อมใช้กันก่อนนะคะ แป้งก็พี่อ้อมจะใช้ Lola Loose Setting Powder นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมขออนุญาตไป ทาแป้งนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ เขียนคิ้วมาแล้วนะคะ สาวๆคิ้วที่ใช้ไปค่ะ อนาตาเซียนะคะ สีที่อ้อมใช้สี Dark Brown ค่ะ contour ใบหน้าให้ชัดเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงดีกว่านะคะ วันนี้ใช้ bronzer จาก แม็ก ค่ะ สีที่พี่อ้อมใช้นะคะ สี Dark Tan ค่ะ สี Dark Tan เป็นสีแบบว่าเข้มสุดของเขาเลยนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ สีแบบนี้นะคะ มันก็คือแป้ง Mineral Skin Finish นั่นแหละค่ะ แต่นี่พี่อ้อมเลือกสีเข้มสุดนะคะ นี่เป็นแพ็กเกจใหม่ของเขานะ เมื่อก่อนเขาจะเป็นแบบว่าใสๆใช่ไหมคะ เห็นแป้งด้านใน อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจใหม่มีกระจกนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแม่เหล็ก ทำออกมาได้ดีทีเดียวนะคะ พร้อมแปรงเรเทคนิคค่ะ แปรง contour brush นะคะ บริเวณนี้ ยุงกัดนะคะ หน้าแดงขึ้นมาเลย ก็ตรงนี้ พยายามขยี้สีให้เขากระจายตัวด้วยนะคะ อย่าให้ bronzer ของเราเนี่ยมันเป็นแบบกระจุกกระจุกอะไรอย่างนี้ แล้วบริเวณไรผมอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องแต้มผลิตภัณฑ์ใหม่ ใช้ของเก่าที่มันติดแป้งนี่แหละ ต่อไป contour จมูกกันค่ะ นะคะ สำหรับ Eye Primer Eye Primer วันนี้นะคะ ก็จะเป็นของ Lorac ค่ะ Lorac ที่แถมมาใน Lorac Pro Palette นะคะ พี่อ้อมก็ ทาเอาไว้เรียบร้อยแล้วให้เขาเซตตัวนะคะ อันนี้เปิดผมเป็นสังกุงสูงสุดให้น้องได้เห็นหน้ากันแบบใกล้ๆจะได้แบบว่าชัดๆนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ อายแชโดว์ของเราก็ต้องเป็นสีเนื้อ matte นะคะ พี่อ้อมก็เลยหยิบ Lorac Pro Palette หนึ่งมาอีกนะคะ เยินเชีย สีด้านใน นี่นะคะ สีที่เราใช้หลักๆในวันนี้นะคะ ก็จะมีสีขาวตัวนี้ค่ะ ทาบริเวณโหนกคิ้วนะคะ แล้วก็จะมีสี taupe สีด้านบนเนี้ยค่ะ จะเป็นสีเนื้อ matte เราจะใช้สีเนื้อ matte กันนะคะ จะเป็นสี taupe แล้วก็จะเป็นสี สีสีนี้ นะคะแล้วก็สีเอสเปรสโซ่นะคะ ก็จะมีสีนี้ สีนี้ สีนี้นะคะ แล้วก็สีก็ใช้แปรงจุ่มสีขาวสีไว้นะคะ ทาบริเวณนี้ก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ คัดเบ้ากัน นี้เป็นแปรง Base Shadow Brush นะคะ Real Technique เหมือนกัน จุ่มกับสี taupe นะคะ นี่สี taupe เคาะออก ด้วยนะจ๊ะ เบ้าตาของเราขึ้นมา หนึ่งข้าง ต่อไปอีกข้างหนึ่ง ใช้แปรง Deluxe Crease Brush นะคะ ในการเกลี่ยสีอีกรอบหนึ่ง นะคะ เมื่อเกลี่ยได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ ก็ใช้แปรงอันเดิมค่ะ กับสีนี้ สีน้ำตาลกลางนะคะ นี่ ทาลงไปตรงนี้ ให้มันถัดเข้ามาจากสีแรกของเราอะค่ะ ก็จะเป็น สีอ่อน สีกลาง แล้วก็สีเข้มอยู่ชั้นในสุดนะคะ เป็นวิธีการที่แบบ โอ้ย แฟนๆ จะได้ไม่ยากทำกันได้อยู่แล้วนะจ๊ะ แบบนี้แล้วนะคะ ก็จะใช้สีน้ำตาลเข้มสุดสี เอสเปรสโซ่นะคะ กับแป้งตัวเดิม จุ่มผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ เคาะออก เสร็จแล้วก็ กดเข้าไป บริเวณ หางตา นี่ ใช้ปลายหัวแหลมๆของเขาอะค่ะ จิ้มลงไป ความเข้มก็จะอยู่ บริเวณหางตา เปลี่ยนเป็นแปรงหัวดินสอแบบนี้นะคะ กับสีเดิมสีเอสเปรสโซ่ ทำให้เป็น สามเหลี่ยมหางตาที่ชัดขึ้น นี่นะคะ เมื่อได้เป็นแบบนี้แล้ว อ้อมก็จะใช้แปรงจุ่มอายแชโดว์ สีขาวเคาะออกนะคะ เก็บบริเวณโหนกคิ้วอีกสักรอบหนึ่ง เลยมาถึงตรง หัวตาตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปกรีดอายไลเนอร์ติดขนตาปลอมกันดีกว่านะคะ อายไลเนอร์ ก็เป็น แม็กค่ะ สี Black Tag Black Track อ่ะแล้วอ้อมก็ปัดขนตาด้วยมาจอริก้ามาจอก้าตัวนี้นะคะ รุ่น Last King นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาติดขนตาปลอมกันค่ะ การติดขนตาปลอมดูโอนะคะอ่ะกลับมาแล้วค่ะสาวๆเมื่อสักครู่แอบไปติดขนตาปลอมมานะคะ พอดีเมมการ์ดกล้องเต็มเมื่อสักครู่นะคะ ก็เลยถ่ายไม่ทันตอนเวลาติดขนตาปลอมนะคะ ที่ปัดขนตาก็เป็นมาจอริก้ามาจอก้ารุ่น Last King เนาะสำหรับ ขนตาปลอมนะคะ แนะนำที่อันที่ดูแบบเป็นช่อเป็นธรรมชาตินิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะดูแบบเป็นแบบนี้ อ่านะคะ แต่สำหรับใคร จะแต่งหน้าลุคนี้ไปถ่ายบัตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน บัตรพาสปอร์ตอะไรแบบนี้นะคะ อย่าติดขนตาปลอมนะคะ ปัดมาสคาร่าเฉยๆก็พอแล้ว แต่สำหรับสาวๆคนไหนเนี่ยจะไปถ่ายแบบว่า outdoor ถ่ายภาพปกติที่ไม่ใช่ เอกสารทางราชการอะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถติดขนตาปลอมกันได้นะคะ อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วยนะคะ มันจะทำให้ตาของเราเนี่ยดูหวานขึ้น เข้าสู่ขั้นตอนต่อไปของเรากันต่อนะคะ ขอ contour ใบหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวเดิมเลย ทำเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง พอเสร็จแล้วปัดแก้มกันดีกว่าค่ะ แก้มอ้อมขอใช้เป็นสีชมพูนะ เวลาอ้อมถ่ายภาพอะค่ะ เราใช้พวกสีส้มอะไรแบบเนี้ย หน้าอ้อมจะหมองๆนะคะ อันนี้เป็น Dolly Wink Dolly Mix ค่ะ ของ แม็ก นะคะ สี Dolly Mix ซึ่งสีก็จะเป็น ประมาณนี้ นะคะ กับแปรง Real Technique แปรงปัดแก้มแบบนี้นะคะ จุ่มผลิตภัณฑ์ แล้วก็เคาะออกนะคะ เสร็จแล้วก็ ยิ้มปัด ไม่ต้องเยอะนะคะ แต่ก็ให้อยู่ในระดับกลางๆ ไม่เยอะและไม่น้อยจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาถ่ายภาพอะค่ะ ทุกอย่างที่เราทาลงไปเนี่ย มันจะ drop ลงอีกนิดนึงนะคะ ยิ่งถ้าใครเนี่ยเอาไปแต่งภาพผ่านโปรแกรมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะ drop ลงไปอีกนิดนึงนะคะ ต่อไปอ้อมก็จะ ทาลิปสติกกันดีกว่านะคะสำหรับลิปสติกอ้อมขอเป็นสีชมพูแล้วกันนะคะ Revlon สีที่อ้อมใช้นะคะ สี ศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ จาก Revlon นะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวขอผสม matte ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ้ย matte matte เจ็ดนะคะ จาก Maybelline ค่ะ สีด้านในเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นลิปสติกสี matte นี่แหละค่ะ สีนูดนี่นะคะ ลองไออีกรอบหนึ่ง แบบนี้ขอใช้แป้ง เซต ครั้งสุดท้าย แม็ก นะคะ สี เอ็น สี่สองห้า เก็บ รายละเอียด แล้วก็แป้งที่ใช้นะคะ อย่าเป็นแป้งที่มีความ มันวาวจนเกินไปเนาะ แป้งที่ผสม shimmer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ข้ามไปก่อน ถ้าอย่างนั้นนะ หน้ามันจะแบบ เหมือนหน้ามันตลอดเวลาค่ะ แล้วเวลา ถ่ายภาพออกมา มันไม่สวยอะค่ะ แบบนี้จะสวยกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคไปถ่ายภาพของเรานะคะ ง่ายๆกันเลยใช่ไหมคะ ก็เป็นแบบว่าปกติพื้นฐานที่เราเนี่ยแต่งกันอยู่แล้วละค่ะสาวๆ แต่ให้เน้นย้ำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อ matte นะคะ หลีกเลี่ยงการใช้เนื้อ shimmer นะคะ การฟาดไฮไลท์ต่างๆก็ข้ามไปก่อนให้มันดูหน้า matte matte แบบนี้นะคะ แต่งออกมาแรกมันอาจจะดูแบบว่า matte เกินไปหรือเปล่า แบบว่าดูแบบเฮ้ยผิวฉันสุขภาพไม่ดีไปไหมอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเราถ่ายภาพออกมานะ ภาพนิ่ง สวยแน่นอนนะคะ ภาพเคลื่อนไหวก็ยังสวยอยู่นะนะคะ ยังไงก็ถ้า สาวๆถูกใจชอบยังไงก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับน้องที่ขอกันเข้ามาในแฟนเพจพี่อ้อมทำให้แล้วนะคะ ลุคแต่งหน้า ไปถ่ายภาพติดบัตรนะคะ แต่ถ้าติดบัตรเอาขนตาปลอมออกนะคะ ลุคอื่นๆใช้ได้เหมือนกันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆ แล้วก็ใครอีกหลายๆคนที่ติดตามสวยได้ไม่ยากกันอยู่นะคะ ยังไงก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมไปพูดคุยกันในแฟนเพจนะคะ มีอะไรติชมกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อยากให้พี่อ้อมรีวิวผลิตภัณฑ์อันไหนที่พี่อ้อมใช้ไปในคลิปไหนก็บอกกันเข้ามาได้นะคะ รีวิว how to อะไรขอกันมาได้เสมอพี่อ้อมพร้อมทำให้นะจ๊ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไป ถ่ายภาพสวยๆแถวนี้กันก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ